สวัสดีครับท่านมีข่าวดีมาถึงคุณยาย ขายหอยฝากธนาคาร นะ ในที่สุดสิ่งนี้ก็มาถึงแล้วนะพี่น้อง หลังจากที่ผมทำการสั่งให้ นะเป็นเวลาหลายวันนะท่าน แถวบ้านผมเนี่ยมันตัวหนึ่งก็ประมาณ 80 บาทนะทุกท่าน ตัวหนึ่งประมาณ 80 บาทก็เลย แกก็เลยว่า สั่งในเน็ตให้หน่อย เพราะว่าผมสั่งในเน็ตเนี่ย5 ตัว 175 บาท นี่ มันคือมุ้งนะท่านตะข่ายดักกุ้งนะ แกฝากผมสั่ง แกฝากผมสั่งไป ผมก็เลยสั่งให้แก นะ เดี๋ยวเอาไปให้ก่อนแกจะได้เอาไปต่อเย็นนี้เลย ของเพิ่งมาส่งนะท่าน
มันมาไง มันได้อะไรมาเนี่ย
คุณยาย มาแล้วในที่สุดก็มา
โอ้เพื่อจะมาได้
เอาเงินทอน
ค่ะขอบคุณค่ะ
20 บาท
ค่ะ
จะไปใส่เลยหรือเปล่า
ใส่ไม่ได้ดอก
ไปเลยเนี่ยได้อยู่เวลาเนี่ย ทันอยู่
ไม่ ตอนเช้าจะนึ่งข้าวด้วยทำกินด้วย
โอ้
ไม่ได้ให้เขากลับเตางอยมาแต่เตางอยก็จะได้ใช้
เอาพรุ่งนี้ก็ไม่ใส่บ่
ไม่ใช่
เอาซื้อมาทำไมนะ
อ่ะ ไม่มีเวลาไป
โอ้ย สั่งให้ผมสั่งมาแล้วไม่มีเวลาไปใส่
เออแค่วันสองวันนี่แหละ
เอาปล่อยเช่าปะล่ะ
ฮะ
ปล่อยเช่าไป
ไม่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 ไปแล้ว
ไม่ปล่อยเช่าอีก
ว่าจะไม่ให้เช่าพอ ตัวเองเยอะแล้ว
<laughs> คุณยายก็ได้มุ้งแล้วท่าน
ได้มุ่งแล้วไม่ได้ไปตอนเช้า
ได้มุ้งแล้วแต่ไม่มีเวลา
ตอนแรง กลางเว้นจะไปใส่
เฮ้ย อย่าขังเด็กในห้องน้ำ
พรุ่งนี้กลางเว้นก็ไปใส่
พรุ่งนี้กลางเวรก็จะไปใส่ใครใส่แล้ววันนี้นะ
เออ ฮะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เหรอ
คนเข้าไปใส่ ยกยอ คนไปยกยอมันไม่เข้า คนยกยอกับหวานแหมันไม่เข้าตอนที่ค่อยใส่แล้วได้นะไม่มีคน ไม่มีคนไปหวานแหไม่มีคนไปยกยอมันได้ โอ้ถ้ามีคนยกยอหวานแห
โน่นเลย ทางโน่นเลยวะ
ไม่ได้
เบ๊ไปใส่แล้ว
ทางไหน ทางนี่บอ
ทางตัวนี้
ยังไม่เคยลองเลย เขาแห่มาแต่ทางนี้เลยทางโน้นไม่มีใครใส่น่าจะไม่มีกุ้งมั้งถ้ามีเขาคงใส่แล้ว
โอ้ย
ขนาด ช่างมิตรก็ยังมานี่เลย
ช่างไม่ทันไม่รู้
โอ้ยคอยไม่เสี่ยงดีกว่าคอยใส่ตรงที่มันได้ดีกว่า ไปไปมาเร็ว มาขึ้นรถ เอ้ยเด็กนี่ โอ้ยรถไถยางใหม่พี่น้องเอ้ย ยางใหม่ อ่ะ โอเคครับผม ก็เอามุ้งนะ ตาข่ายมุ้งไปส่งเพิ่นนะ หลังจากที่เขามาส่งแล้ว ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ